แอมแอมโอเค ก็กล่าวสวัสดีเพื่อนชาวไทยเชื้อสายเกลือทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้กับผม MRHotGamer อีกแล้วตอนนี้ก็เวลาอยู่ที่บ่ายหนึ่งห้าสิบเจ็ดนะครับอากาศน่านอนหรือเปล่าบ้านผมเนี่ยก็คือฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนตอนนี้ผมรู้สึกว่าอากาศจะอ้าวนะครับน่าจะมีฝนตกอีกแน่นอนสำหรับวันนี้ครับอากาศน่าจะแบบน่าหลับเลยทีเดียวนะโอเควันนี้นะครับเราก็มาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Line Get Rich หรือว่าเกมเศรษฐีของเรานั่นเองนะครับก็เป็นของท่านอีเวนต์ใหม่นะครับส่วนเกมอื่นเนี่ยผมไม่ค่อยได้ทำลงเลยสำหรับเกมถีเนี่ยผมก็ยังทำลงน้อยใช่ปะเออนะครับสำหรับเกมอื่นเดี๋ยวค่อยว่ากันสำหรับ Genshin Impact น่ะมีแน่นอนนะครับว่าจะเป็นคอนเทนต์อะไรผมได้ทำเกมอื่นเป็นหลักแล้วนะก็จะพยายามดันช่องให้โต อ่าไปทางด้านอย่างด้วยนะครับก็สำหรับเกมนี้ผมก็ทำอยู่แล้วแต่อาจจะทำเกมอื่นเพิ่มอะไรเงี้ยนะครับก็ ทำหลายๆเกมอะไรเงี้ยนะครับสนุกๆผมเป็นคนที่เล่นเกมแล้วแบบว่าสนุกๆไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับโอเคสำหรับอีเวนต์วันนี้นะครับเป็นของทางด้านอีเวนต์รถบัสตามใจฉันนะครับความสามารถเนี่ยเมื่อเริ่มเมื่อเธอของฉันเมื่อตกพื้นที่ของฉันโอกาสที่จะย้ายไปยังข้อหน้าหกช่องนะครับโอกาสอยู่ ห้าสิบนะครับเป็นจี้ธรรมดาถ้าเป็นซูเปอร์เนี่ย ก็น่าจะเป็นเท่าไหร่นะ หรอ อันนี้ผมไม่มั่นใจนะน่าเป็นห้าสิบเดิมหรือเปล่านะแล้วก็หลังจากนั้นนะครับบังคับฝ่ายตรงข้าม ทั้งหมดภายในแถวนะครับภายในว่าระยะที่เคลื่อนย้ายมายัง ที่ที่เคลื่อนย้ายทันทีก็คือจะอารมณ์เหมือนแบบว่าเพ่ยๆเวล่าแล้วก็ต่างๆอะไรอย่างนี้เนาะนะครับก็เป็นของทางด้านจี้ที่เป็นของทางด้านจี้ ไปข้างหน้านั่นเองนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะเพิ่มค่าผ่านทางคูณสี่นะครับอ่าหลังจากที่ ตกพื้นที่นะโอเคความสามารถนะครับก็จะเป็นของทางด้านมีออฟฟิกมาให้ตามใจด้วยนะเออออฟฟิกตามใจฉันนะครับก็เป็นสลายการ์ดนางฟ้านะครับถ้าเป็นของทางซูเปอร์เนี่ยจะมีอยู่ที่เจ็ดสิบ เจ็ดห้าเนาะส่วนถ้าเป็นธรรมดาจะเป็นหกห้า เจ็ดสิบนะครับก็เป็นการันตีฟิกการตัดการ์ดมาให้เลยใครที่ตามหาตัดการ์ดในอ่านี้ก็ใส่ไปได้เลยอะไรเงี้ยนะครับประมาณนี้นะ ส่วนรางวัลล็อกอินพิเศษนะครับล็อกอิน แล้วก็เล่นนะครับแล้วก็เป็นวันจันทร์พุธก็เพชรเหมือนเดิมแล้วก็เป็นสามวันแห่งความสุขวันที่หกถึงวันที่แปดนะครับสามวันวันที่หกเนี่ยในเวลาหกโมงถึงสองทุ่มนะครับจะได้รับของวัตถุดิบแสงสว่าง S บวกหนึ่งชิ้นนะครับแล้วก็วันที่เจ็ดเนี่ยจะเป็นของท่านบัฟสามสิบเพชรจำนวนสามวันหนึ่งชิ้นนั่นเองก็เป็นเก้าสิบเพชรเนาะส่วนวันที่แปดเนี่ยก็จะได้เป็นรูเล็ตเพชรนั่นเองนะครับโอ้โหพูดมาค่อนข้างเหนื่อยนะผมว่าผมอาจจะพูดดีกว่าเก่าขึ้นเยอะใช่ไหมผมกินวิตามินซีทุกวันแล้วเดี๋ยวนี้นะครับก็รักษาสุขภาพหวัดเนี่ยอาการหวัดอาจจะหายลงหรือว่าอาจจะมีน้อยลงอะไรเงี้ยนะครับ โปรโมชั่นพิเศษนะครับผมบอกเลยว่าเป็นโปรโมชั่นที่ค่อนข้างไม่น่าลุ้นเท่าไหร่นะเพราะว่าเพื่อนๆดูดิมันเป็นโปรโมชั่นที่แบบเอ่อมันเป็นการเติมมาขายใช่ไหมห้าดอลนะครับหรือห้าเหรียญจำกัดสามร้อยหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็แพ็คสูงสุดเนี่ยก็จะเป็นอ่าไม่จำกัดเนี่ยจะเป็นสิบดอลนั่นเองนะเพื่อนๆมันแพงมากนะตั๋วรถบัสนะครับ ที่ตามหานะครับ โอเค ซับจี้เนี่ยผมบอกเลยว่ามันเป็นที่ที่ดีไหมมันเป็น จี้ที่มันไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะเพื่อนเออจี้เนี่ยมันเป็น pay to pay to win ได้ปะเออมันซื้อได้ไม่จำกัดใช่ปะผมรู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็จะเป็นของทางด้านรถซีบัสรถบัสสีเหลืองเก็บครบสี่อันอ่ะจะแลกเป็นของทางด้านแสงสว่างได้ แล้วก็เก็บครบสามอันแล้วก็เก็บของทางด้าน A บวกเนี่ยนะครับ A กับ A บวกเนี่ยเป็นรถบัสสีเหลืองกับสีแดง เพื่อนำมาแลกเป็นตั๋วรถบัส S นะครับตั๋วรถบัส S เนี่ยจะนำมาแลกของบัตรเชิญปาร์ตี้อมอนหรือว่ารถบัสตามใจฉันนั่นเองนะครับเก็บสะสม S ครบทุกหนึ่งอันน่ะจะนำมาแลกแสงได้สูงสุดได้ห้าครั้งนะครับก็นำมาแลกของทางด้านจี้หมายด้านที่ถ้าผมผมจะทำไหมผมบอกเลยผมไม่น่าจะทำนะนะครับอีเวนต์นี้ โอเค Tourism Line Triple นะครับตามนี้เลยนะครับรางวัลการเล่นนะรางวัลรางวัลการเล่นครั้งที่สามถือว่าค่อนข้างดีมันได้สามสิบเพชรเนาะก็เราเล่นแบบว่าสามวันเราก็ได้มาประมาณเก้าสิบเพชรนั่นเองนะครับเพื่อนๆประมาณนี้เลย อ่ะร้านค้ามาดูกันนะครับว่าจะเปิดหรือยังนะครับน่าจะเปิดแล้วดีบ่ายสองแล้วนี่นะครับจะเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทจะซื้อได้เลยนะครับใครที่ทำไว้เนี่ยก็คือสามารถซื้อได้เลยนะครับก็จะเป็น โปรโมชั่นตามที่แบบว่า ยังไงล่ะ ก็คืออารมณ์แบบว่า ซื้อได้ทันทีอ่ะเพื่อนเออเหมือนเรามี S ได้ทันทีอ่ะนะครับ พูดยังไงดีก็เหมือนอารมณ์แบบว่าเราหา S อะไรเงี้ยเราก็ซื้อได้เลยนะครับเราไม่อยากใช้เพชรอะไรเงี้ยอ่ะมีคนซื้อไปห้าอันนะครับเป็นนี้มีคนทำอยู่เหรอ <laughs> โอเค ผมจะลองเปิดของดองให้ดูนะครับของดองเนี่ยผมจะเปิดทิ้งไปเลยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ อ่าไม่ได้ใช้นะอ่ะเป็นรถบัสสีเหลืองนะครับตามนี้นะเพื่อนๆก็มันให้สะสมสีแดงน่ะน่าจะออกยากนะครับสำหรับเวนนี้นะครับฟิกมาตามนี้แหละ โอเค อ่ะ ของดองก่อนนะครับ เอ้ยรถบัสสีเหลืองอีกแล้วมีระบบแบบฟิกไหมเนี่ย <laughs> ผมจะดีใจไปทำไมวะเพราะว่าผมไม่ได้ทำเว้นเนี่ยนะครับเว้นที่ผมไม่ทำแน่นอนนะครับเก็บเว้นไว้ทำอีเวนต์หน้าดีกว่าเว้นหน้าเนี่ยผมอาจคิดว่าอาจจะเป็นการ์ดดีๆมาก็ได้นะเออ และที่สำคัญนะผมปิดเว้นการ์ดมานะครับรีลิสที่ถูกปลุกในอีเวนต์ก่อนน่ะ ที่สีเลือดนะครับผมเนี่ยเล่นแล้วมันกากมากนะเล่นยากมากนะครับหาจี้ไป combo เนี่ยค่อนข้างยากนะครับถ้าผม ถ้าผมแนะนำให้เป็นจี้ของท่านจี้เอื้อยมากกว่านะเอ้ยไม่จี้เอื้อยดิตัวละครเอื้อยมากกว่าครับลิลิทเพราะว่าลิลิทเนี่ย มันต้องหาจี้มา combo กันค่อนข้างเยอะนะครับเพื่อนๆ ไม่งั้นนะผมบอกเลยว่าใครที่ไม่มีจี้เนี่ย เล่นลำบากนะเออเล่นลำบากมากนะสัตว์ลิลิทนะครับ อ่ะ จะขออนุญาตอ่า เปิดกล่องดองก่อนนะครับ ก็เอื้อยเนี่ยผมบอกแล้วมันเกรียนมากนะแต่จริงๆผมมีเอื้อยอยู่แล้วไงผมก็เลยไม่เอาเอื้อยมานะถ้าผมจะหาเอื้อยเอื้อยเพื่อเอา buff มาเล่นเนี่ยมันก็กระไรอยู่ใช่ไหมนะครับ ผมก็เลยคิดว่า ไม่ ไม่เอาเอื้อยแล้วกันอะไรเงี้ยเออก็เอามารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะครับก็น่าจะเห็นแล้วประสิทธิภาพของตัวละครนั้นจริงๆมันก็เก่งแหละ buff มันโหดนะครับแต่ เพียงแค่หาจี้เล่นยากเท่านั้นเองนะครับสำหรับตัวละครใหม่นะอ่ะแล้วก็มีมาขายนะครับถ้าเราสุ่มไปนะมันก็จะมีของท่านแพ็กการ์ดไอแพ็กแพ็กการ์ดเป็นแพ็กจี้นะครับแพ็กจี้ของท่านรถบัสมาขายไม่มีระบบแบบ fix ด้วยนะครับถ้ามีแบบ fix เนี่ยผมว่าน่าสนใจกว่านี้นะเผื่อที่จะเอาจี้เนี่ยไป fix นะครับไป fix ได้เลยนะครับจี้ และทีนี้นะครับก็บอกเลยว่า ผมคิดว่ามัน ยังไงล่ะ มันไม่น่าทำอ่ะเว้นเนี่ยนะครับแล้วก็ตัวละครเว้นที่แล้วเนี่ยไม่น่าทำนะแต่เป็นเอื้อยเนี่ยน่าทำอยู่แต่ตัวละครอย่างลิลิธอย่างผมเนี่ย น่าทำนะอ่ะก็ไว้เดี๋ยวปไว้ประมาณนี้แล้วกันเนาะนะครับลิลิธสีเลือดผมก็ <laughs> ตามสภาพนะอย่างที่เพื่อนเพื่อนได้เห็นกันนะครับตัวละครเนี่ยส่วนตัวละครอย่างอื่นเนี่ย ก็ ต้องรอมันมาเลยหลังแล้วกันส่วนอีเวนต์วันศุกร์เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นการ์ดใหม่อาจจะเป็นการ์ดประจำเดือนนะครับแล้วก็อาจจะเป็นการ์ดประจำเดือนที่มาเลยหลังเป็นแพ็คสองร้อยหรือเปล่านะครับแพ็คสองร้อยแล้วก็จะมีการ์ด เช่นการ์ดใหม่แล้วก็อาจจะเป็นการ์ดพวกอ่าในหลังตัวละครต่างๆอย่างนี้เนาะเพื่อที่จะมาทำในอีเวนต์อะไรเงี้ยนะครับก็แต่ว่ากันอีกทีว่าจะเป็นเวนต์อะไรครับสำหรับอีเวนต์นี้ผมก็ขออนุญาตไปเล่นเก็บ อ่าเก็บรอบก่อนแล้วกันตอนนี้ผมรู้สึกว่าน่าจะหายดีแล้วแต่ยังเป็นเหลือแค่หวัดนะครับถ้าย้ายบ้านไปเนี่ยผมอาจจะได้แบบว่าบ้านที่อยู่แบบนี้เพราะว่าบ้านที่ผมอยู่ตอนนั้นคือมันเป็นบ้านไม้ฝุ่นมันเยอะเนาะมันก็เลยค่อนข้างว่าไม่ค่อยนั่นซับปอดผมเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับก็โอเคอีเวนต์ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจให้กันนะสำหรับใครที่อยากดูเกมอื่นเกมอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับเกมนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะโชคดีมีชัยโชคชัยมีวัวนะครับสำหรับเกมถีเอื้อก็อย่าลืมมา login แล้วก็อย่าลืมเล่นกิจกรรมด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะหมดแล้วนะครับอันนี้นะก็ไปละบ๊ายบายนะครับผม กัน